สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่สามวัน เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มีบริการส่งด่วนนะครับ Ems แบบลงทะเบียนนะครับ มีวงเงินรับประกันสินค้า มั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับนัดชมได้ที่ เจ เจ มอลล์จตุจักรนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ สร้อยคอเงินเกาะทองคำ ตัวสร้อยเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกราะทองคำ ทองคำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว น้ำหนักรวม หกสิบสองจุดแปด กรัม ราคา สามหมื่นหกร้อย บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษสั่งออนไลน์ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ เส้นนี้เป็นสร้อยเงินเส้นหนานะครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวสร้อยนะครับ ด้วยกรอบทองคำแท้นะครับ เป็นทองคำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองคำคุณภาพสูงนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลวดลายสวยงามนะครับ ให้ดูหมดทุกมุมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทองคำแท้เหมือนกันนะครับ มีทั้งสองด้านนะครับ ตัวสร้อยเส้นนี้หนักนะครับ น้ำหนักรวม หกสิบสองจุดแปด กรัมนะครับ เป็นเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองคำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่วงแน่นหนาสวยงามดีหมดนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ดึงออกมานะครับ ตอนใส่กลับต้องออกแรงบีบนะครับ ความยาวเส้นนี้นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับ ดูหรูหราดีนะครับ พี่ๆไม่ชอบสีนี้นะครับ สามารถชุบสีทองได้นะครับ ให้กลายเป็นสร้อยทองได้นะครับ ยินดีให้บริการหมดนะครับ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยในการชุบเท่านั้นนะครับ ความแข็งแรงทนทานแน่นหนาดีหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ พี่ๆต้องการใส่จี้ด้วยสามารถให้ช่างจิวเวลรี่นะครับ ทำที่ล็อกจี้ได้นะครับ ยินดีให้บริการหมดนะครับ พี่ๆทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เส้นนี้ราคา สามหมื่นหกร้อย บาทนะครับ โปรโมชั่นสั่งออนไลน์ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เส้นนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านเหมือนเดิมนะครับ ยืนยันว่าเป็นของแท้หมดนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับและชมได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ ส่ง Ems นะครับ มีวงเงินรับประกันทุกชิ้น มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ หรือเลือกมารับที่ร้านนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์เปิดร้านแค่สามวันนะครับ พี่ๆต้องนัดวันเข้ามาก่อนนะครับ สามารถมัดจำติดจองสินค้าได้นะครับ การมัดจำติดจองสินค้านะครับ สามารถอยู่ในโปรโมชั่นได้นะครับ ถ้าพี่ๆเลือกรับแบบสั่งออนไลน์นะครับ มัดจำวันนี้จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สามารถชุบล้างชุบสีทองได้นะครับ ยินดีให้บริการหมดนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่งออนไลน์อยู่นะครับ เกิน หนึ่งหมื่น บาทลด หนึ่งพัน บาทนะครับ เกิน สองหมื่น บาทลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเป็นรายชิ้นนะครับ โปรโมชั่นเฉพาะสั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับ รวมถึงสินค้าเก่าๆด้วยนะครับ สามารถมาจำสินค้าติดจองได้นะครับ รวมอยู่ในโปรโมชั่นออนไลน์ได้นะครับ ถ้าเลือกการสั่งแบบออนไลน์นะครับ จัดส่งออนไลน์นะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจสร้อยคอเงินเกาะทองชิ้นนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับ